คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือน ในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอน วอน แสง ตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอเธอได้ยิน หรือไร ฟัง สิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้ห่างกันไกลแสนไกลแต่กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเด้อ วอนฟ้าวอน แสง ตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอเธอได้ยิน หรือไร ฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้ห่างกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอ คนเดียว ไม่รู้ว่าเธอนั้น จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ถึงอย่างไร ฉันคิดถึงเธอ โอ้เสียงเบาจังเลยอ่ะเหนื่อยใช่ไหม ขอบคุณครับ แล้วก็เหนื่อยเพลียตั้งแต่เช้าเลย สุดยอดครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับแฟนๆทุกท่านที่มานั่งรอชมประดับเกียรตินะครับกับ งานประจำปีไหว้ครูของต้อมพี่ชายและก็น้องโตโต้นะครับหรือ “ลิเกนิรันดร์ อภิวันท์ อัญชลี ซึ่งเป็นลูกหลานคนอำเภอบ้านโป่งราชบุรีปีนี้ก็เช่นเดิมครับเดือนธันวาคมที่ได้กลับมาทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับแฟนๆแฟนคลับของน้องโตโต้ธนเดชนะครับช่องวันแล้วก็แฟนคลับของต้อมด้วยพี่ชายคนนี้ที่ติดตามมาเชียร์ให้กำลังใจกันในงานไหว้ครูแล้วก็มากันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ มาร่วมพิธีทำบุญมงคลร่วมกันนะครับก็ขอบคุณ มากๆเลยนะครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้กลับมานะครับ เจอหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโป่งราชบุรีทุกท่านเลยนะครับผมขออนุญาตขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ไม่แป๊บเอาขอขอ ทำอะไรนี่ให้เวลาเยอะมากเลยไม่รีบ ขอบคุณด้วยครับ มีมีแค่คนเดียวเหรอ ร้องเพลง ไม่มีใครแล้วเหรอ หนูร้องน้อยนะหนูไม่ได้ร้องแล้วนะ อ่าขอบคุณนะขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ